วันหยุดพ่อน้อยค่ะ เข้าสวนเข้าสวนวนไป <laughs> มีการ โอเคทำท่าก่อน ทำท่าหรือว่าทำท่าก่อนนะคะ ทำท่าก่อนทำท่าก่อน ยังไม่ลงจ้า ทางเยอะนะคะต้นนี้ โอเค ต้องดูทิศทางให้ดีๆนะคะ ลงมาแล้วจ้าต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันจ้า ตัดต้นอื่นกัน ทางยังไม่หมดนะคะ ดูต้นนี้จ้า ต้นนี้มีสองลาย กำลังใจพ่อน้อย <laughs> นิดน้อย ถอยมาเร็ว <laughs> มีโชคก็มาจ้า พี่เหยินก็มา <laughs> วงแตกจ้า ช่วยพ่อเหรอลูก ช่วยพ่อเนาะ ต้องหาทิศทางก่อนนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ โอเค ลงมาแล้วจ้า ตุ้มลายที่หนึ่ง รู้สึกว่าต้นนี้มีสองลายนะคะ พี่เหยินหลบแล้ว พี่เหยิน พี่เหยินให้กำลังใจพ่อ พี่เหยินถอยเร็วลูก ไม่กลัวเลย มาดูอีกลายหนึ่งจ้า รู้สึกว่าต้นนี้จะมีสองลาย ทางลงมาแล้วจ้า แต่ลายยังไม่ลงมาจ้ะ ต้องหาทิศทางเขาก่อนนะจ้า กำลังใจพ่อน้อยจ้ะ มงคลให้กำลังใจพ่อจ้ะ พี่เหยินแล้วก็มีโชค ทางเยอะมากเลย กำลังจะลงมาแล้วจ้า ยังยังยัง อุ้ย อุ้ย ลงมาแล้วจ้า วันหยุดของพ่อน้อยเข้าสวนปาล์มวนไปจ้า